สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการ Akuma Channel นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆแต่งภาพนะครับ ให้ได้ tone อ่าเหมือนกับภาพตัวอย่างนี้นะฮะซึ่งผมตั้งชื่อมาว่า tone Street Akuma นะครับผม ก็เป็นภาพที่ผมไปถ่ายที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะถ่ายประเทศญี่ปุ่นที่มันคือโดยปกติเราจะเห็นประเทศญี่ปุ่นเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะวุ่นวายเนาะ โดยเฉพาะในโตเกียวนะครับ ซึ่งผมก็ไปถ่ายภาพ street ภาพเนี้ยตั้งใจถ่ายเอาตอนประมาณสัก สองทุ่มสามทุ่มนะครับ จนถึงห้าทุ่มนะครับ ก็เดินไปตามตอกซอกซอยต่างๆ ที่ร้านต่างๆ ก็เริ่มปิดแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีบางร้านที่ยังเปิดไฟอยู่ค่อนข้างจะดูเงียบเหงานะครับ แล้วก็เอามาแต่งให้ได้ tone ภาพประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการกันเลยว่าผมแต่งภาพยังไงนะครับผม อ่าเนี่ยภาพประมาณนี้นะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับผมที่ Lightroom นะครับอ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดภาพต้นฉบับก่อน อันนี้เป็นภาพที่แต่งแล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นภาพต้นฉบับนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงเวลาประมาณสัก ห้าโมงหกโมงเนี่ยเป็นช่วงที่แบบคนพลุกพล่านเลยที่ประเทศญี่ปุ่นกำลังเลิกงานนะครับ ก็ก็จะมีคนใส่สูทผูกไทถือกระเป๋าแบบเนี้ยเป็น character ของเขาเดินอยู่เต็มท้องถนนเลยผมก็ถ่ายมานะครับผม ก็อันนี้ตั้งค่ากล้องอยู่ที่เอ่อ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ speed อ่า หนึ่งทับสองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็เลนส์ที่ใช้เป็น เจ็ดสิบสองร้อย ของ Canon นะครับอ่า เอฟ สองจุดแปด นะครับ แล้วก็อันนี้ซูมสุดที่ สองร้อยมิลลิเมตรนะครับผม ก็จะมาเริ่มแต่งกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ในส่วนของอ่าฟังก์ชัน basic นะครับ ผมก็จะปรับในเรื่องของอุณหภูมิสีนิดนึงนะครับ ก็อยากจะให้อุณหภูมิสีมันดูเย็นๆหน่อยนะฮะ ให้มันดูมืดกว่านี้นิดนึง ดูแบบว่าหก หกโมงกว่านี้นะครับ ผมจะปรับไปที่ประมาณอ่ะประมาณนี้นะฮะ ห้าพัน เอาเป็น ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วกันนะครับ แล้วก็มาที่ส่วน contrast จะเพิ่ม contrast แค่นิดหน่อยนะฮะ ให้มันดู ให้มันดูสีจัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวลอง ลองปรับดูอันนี้มากไปนะครับ ผมจะปรับ อืม ประมาณสัก ห้า นะครับผม แล้วก็ส่วนของไฮไลท์นะครับ ผมไม่อยากให้ภาพมันดูเป็น dark dark กลางคืนกลางคืนมืดๆดูเงียบเหงานะครับ เพราะงั้นผมจะกดไฮไลท์ลงนะครับ แล้วก็กดไว้ลงนะครับ ให้ภาพมันดูมืดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมากดไฮไลท์ก่อนนะครับ กดไปประมาณสัก สามสิบ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็กดไว้ลงนะครับ ประมาณสัก สามสิบ เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ภาพมันก็จะดูทึนๆขึ้น ทีนี้สังเกต histogram ข้างบนนะครับ เอ่อ histogram เนี่ย เพื่อเดี๋ยวผมจะไปปรับในในฟังก์ชันต่างๆอีกมากมายนะครับ ผมก็พยายามจะปรับให้ histogram มันไม่ค่อนไปทางมืดมากๆนะครับ ก็คือผมจะดัน shadow ขึ้นมานะครับ ดันมาเยอะๆเลยประมาณสัก ประมาณสัก เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด นะครับ ภาพมันจะดูตุ่นนิดนึงนะฮะ เพื่อให้เพื่อให้ histogram ช่วงของพิกเซลค่าสีต่างๆมากองในจุดตรงกลางค่อนข้างจะเยอะนิดนึงเพื่อให้ง่ายต่อการปรับนะครับ ส่วนของ Black ผมคงจะไม่ไปยุ่งอะไรอีกแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนของ Black นี่มันไม่มันไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับอ่ะแล้วก็มาในส่วนของแน่นอนการถ่ายภาพ street เนี่ยมันจะต้องมี contrast จัดๆนะครับ แต่ว่า contrast จัดๆในที่นี้เนี่ยมันมักจะเป็น contrast ในส่วนของ mid tone นะครับคือก็คือส่วนตรงนี้นะครับ นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงปรับภาพให้ histogram มากองอยู่ตรงกลางเยอะๆนะครับ เพราะผมจะไปปรับในส่วนของ clarity นะครับ ปรับไปประมาณ เจ็ดสิบ เลยนะครับอ่าให้มันดูแบบ street นิดๆนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของอ่า white balance นะครับนะเพิ่มนิดนึงเนี่ยลองอืมคือคือคือผมไม่อยากไม่อยากจะไปยุ่งกับตัวสีที่เป็นสี skin tone มากนะครับ เพราะว่าถ้าผมไปปรับ saturation เนี่ยเห็นไหมฮะ skin tone ตรงหน้าตัวตัวผู้คนเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นมางั้นผมจะไปปรับในส่วน balance ดีกว่านะครับ ให้อยากจะให้สีมันมีความฉูดฉาดขึ้นนิดนึงโดยที่ยัง protect skin tone ไว้นะครับ ประมาณสัก ยี่สิบเก้า นะครับ อันนี้ในส่วนของอ่า layer basic เนี่ยก็จะจบประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราจะไปในส่วนของ tone curve นะครับ tone curve นี่ผมจะไม่ปรับอะไรเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆจะมันนำไปปรับใช้ต่อนะครับ ซึ่งมันก็ปรับได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะทำให้มันดูเป็นเหมือนอ่า magazine นะครับ ก็ทำได้นะครับ ดูเหมือน magazine นี่ปรับกดตรงนี้ก็ทำแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากให้มันชัดนะฮะ ก็เลยจะไม่ไปยุ่งอะไรกับในส่วนของ tone curve เลย ในส่วนของ tone curve ผมก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้มาส่วนของ Climax เรานะครับ ผมจะไปปรับหนักๆเนี่ยในส่วนของ Color นะครับ เปิดมานะครับ เลือกโหมด Color เลือก All นะครับอ่าไปที่สีแรกเลยนะครับ สีแดงนะครับเอ่ออันนี้เนี่ยผมอยากจะเน้นย้ำไปใน tone แดงกับน้ำเงินแล้วก็ดำนะครับ อยากให้คุม tone ประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นสีแดงเนี่ยผมจะปรับ ให้มันให้มันมีความเขาเรียกว่ายังไงนะ คือถ้าเราปล่อยไว้ปกติมันก็จะแดงอย่างเงี้ยนะ ผมอยากให้มันมันอมอมส้มนิดๆ อมเหลืองนิดๆ ผมก็จะปรับตรงนี้ขึ้นไป แล้วก็ในส่วนของสีส้มก็จะปรับลดให้เข้ามาใน tone แดง เพื่อลดทอนสีบางอย่างลงไปนะครับ saturation นี่เอาสีส้มนี่เอาออกเลยนะครับ Luminance สีส้มนะครับ เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบหก ในส่วนของสีส้มยังไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าสไตล์การแต่งภาพผมจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ Color ผมจะปรับให้มันเป็นประมาณนี้ แล้วผมจะไปปรับสีผิวคืนมาอีกครั้งในส่วนของ Color Calibration นะครับ เพราะงั้นผมจะเอาสีที่เป็น Skin Tone ออกไปก่อนนะครับ ออกไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็มาในส่วนของสีเขียวนะ เราไม่อยากให้มีสีอื่นเด่นขึ้นมา เพราะงั้นปรับให้เขียวหายไปนะครับ ในส่วนของสีฟ้านะครับ Aqua นะครับ ผมก็จะไม่ทำอะไรกับมันมากนะครับ อาจจะเพิ่ม saturation ขึ้นนิดนึงนะครับ ให้มันดูสดขึ้น อันนี้จะมีผลในส่วนของ color calibration ในโซนของสี blue นะครับ ผมจะเซตค่าไว้ประมาณนี้ค่อนข้างจะบ่อยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ blue นะครับ ปรับตัว hues เนี่ยให้ไปในโซนฟ้าจ๋าๆ น้ำเงินจ๋าๆเลยนะครับ อ๋อ แต่ tone ภาพมันค่อนข้างจะถ่ายมาตอนหกโมงเย็นอยู่แล้ว ยิงแสงมันจะมีความอมสีฟ้านิดๆนะฮะ เพราะงั้นอาจจะไม่ต้องปรับเยอะนะครับ เพิ่ม saturation ขึ้นไปนะครับ ประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็เพิ่มความสว่าง เพิ่ม โอ้ เพิ่มความสว่างไม่ work งั้นลดละกันครับให้มันเข้มขึ้น ยี่สิบ นะครับผม ในส่วนของสีม่วงนะครับ ผมไม่อยากให้มันมีสีม่วงโดดเด่นมากดูที่ปากแบบนะครับ เห็นไหมมันจะมีสีม่วงปนๆอยู่ อยากให้เป็นน้ำเงิน clean clean นะครับ เพราะงั้นผมจะลด saturation ลง แต่อย่าลดเยอะนะครับ เพราะถ้าจะลดเยอะเนี่ย ความต่อเนื่องของสีเนี่ยมันจะหายไปนะครับ ผมจะลดไปประมาณสัก ห้าสิบ แล้วก็เช่นกันกับ Magenta นะครับ ผมก็จะปรับ Magenta ในส่วนของ saturation ลด ลดลงไปนะครับ แต่ Magenta เนี่ยจะลดลงไปหนักๆหน่อยนะครับ ประมาณลบเจ็ดสิบห้า นะครับ โอเคครับ ในส่วนของ Color เนี่ยก็จะจบแค่นี้นะฮะ แล้วก็ส่วนถัดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจของรูปนี้เลยนะครับ ผมอยากจะให้ภาพมันอมไปใน tone น้ำเงินแดงนะครับ น้ำเงินแดงนะครับ เพราะงั้นผมก็จะต้องปรับตัวในส่วนของไฮไลท์เนี่ยให้มันอมไปในทางสีส้มนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Shadow ให้อมไปในทางสีน้ำเงินนิดๆนะฮะ เพื่อที่เดี๋ยวจะไปปรับในขั้นตอนกระบวนการสุดท้ายก็คือ Color Calibration เนี่ย เพื่อจะฉีกความต่างสีออกไปนะครับ เพราะงั้นในส่วนของไฮไลท์นะครับ ผมก็จะไปที่สีส้มนิดๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณสามสิบสองนะครับ ส่วนของสี Shadow ก็จะไปที่สีน้ำเงิน โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ สามสิบสอง มากไปนะครับ ประมาณ ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็มาที่ส่วนของ balance ให้ให้น้ำหนักของ Split Toning เนี่ยมาทาง tone ไฮไลท์ มากกว่านะครับ ก็จะปรับ balance ขึ้นมานะครับ ประมาณแบบนี้นะครับผม อ่า Split Toning ก็จบนะครับ มาในส่วนของ Detail นะครับ เนื่องจากว่าภาพเนี่ยผมจะเน้นภาพใน tone มืด tone กลางคืนนะครับ รูปบางรูปเนี่ยจะถ่ายมาประมาณหกโมงเย็นหนึ่งทุ่มสองทุ่มจนถึงห้าทุ่มเนี่ย เพราะงั้นมันจะมันจะมีเรื่องของ noise ที่เป็น color เข้ามาเกี่ยวข้อง ผมก็จะพยายามลดน้อยลงนะครับ มาในส่วนของ noise reduce นะครับ ในส่วนของ luminance นะครับ ผมจะปรับไปที่ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ color เนี่ยผมปรับมาที่ร้อยเลยนะครับ ส่วนค่าอื่นก็เป็นค่าปกติไปนะครับ ในส่วนของ lens correction ไม่เข้าไปยุ่งนะครับในส่วนของ transform ก็ไม่เข้าไปยุ่ง มาในส่วน effect นะครับ effect นี้ก็จะเป็นส่วนที่ผมเล่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ผมจะเลือกสไตล์ที่เป็น highlight priority นะครับผม แล้วก็อยากจะทำให้ขอบมันเนี่ยติด vignette นะครับ ให้มันดูมืดนิดนึงนะฮะ ผมจะปรับไปที่ลบสิบหกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ก็เป็นห้าสิบห้า ให้ขอบดูฟุ้งๆหน่อยนะครับผม โอเค grain นี่แล้วแต่เพื่อนๆจะปรับหรือไม่ปรับนะครับ แล้วก็มาส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นพระเอกของเราเลยนะครับ โดยปกติเนี่ยรูปที่ผมใช้เนี่ยมักจะเลือกโปรไฟล์ในส่วนของ Adobe Standard นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นในส่วน Adobe Standard แล้วกันนะครับ ส่วนของ Tint เนี่ยที่เป็น Shadow ผมจะไม่เข้าไปยุ่ง ผมปรับแก้ไปหมดแล้วนะครับ ผมจะเข้ามาเล่นที่ส่วนของ Blue Primary ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่า สไตล์ผมเนี่ยจะปรับ Blue ลดลงไป นี่เห็นไหมฮะ ภาพก็จะออกมาเป็นส้มส้มฟ้านะครับ ส้มฟ้าสไตล์เนี่ยผมชอบมากนะครับ ผมปรับบ่อย นี่จะเป็นสูตรประมาณสักเจ็ดสิบ แล้วก็อันนี้ก็ลบเจ็ดสิบนะครับ อ่า ให้มันดูไม่สดมาก ให้มันดูเป็น อ่า สไตล์ฟิล์มนิดๆนะครับผม แล้วก็มาในส่วนของสีเขียวนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่ผมไปปรับในตัว skin tone ผิวของแบบนะครับ ให้มันไม่เหลือมากเกินไปนะครับ ผมจะปรับเพิ่มขึ้นมา ประมาณสัก สิบแปดกำลังดีนะครับผม โอเคนะครับ ลบหนึ่ง ให้มันดีต่อใจหน่อยนะครับ ส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนสีแดงนะครับ ผมจะลองในส่วนของ Red Primary เนี่ยผมไม่ค่อยไปยุ่งกับมันนะฮะ แต่ว่าบางครั้งก็จะยุ่งแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ไอเดีย ผมก็อาจจะปรับภาพสุดท้ายแล้วอาจจะลองปรับดูว่าเราจะไปทาง tone tone ลบหรือ tone บวกดี ซึ่งแน่นอนผมอยากให้ภาพติด tone น้ำเงินแล้วก็แดงนะครับ เพราะงั้นถ้าเราเราเลื่อนภาพมาใน tone บวกเนี่ยน่าจะตอบโจทย์เรามากกว่านะครับ ผมจะจะเลื่อนไปประมาณสัก สามสิบแล้วกันนะครับผม ทีนี้เนี่ยทีนี้เนี่ยก็จะได้ภาพที่ผมต้องการแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งในส่วนของโปรไฟล์นะครับ เนื่องจากผมไปซื้อ preset ของ อ่า วี เอส ซี โอ มาจากหน้าเว็บนะครับ ซึ่งเจ้า วี เอส ซี โอ เนี่ยเขาก็ใจดีมากเลย เขาแถมตัว Camera Calibration Profile มาให้นะครับ แล้วก็ถ้ากดมาเนี่ยปกติเพื่อนๆจะเห็นแค่ Adobe Standard แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ Camera ตัว Landscape Camera Neutral Camera Portrait แล้วก็ Camera Standard เท่านั้นนะฮะ จะไม่มีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมไปซื้ออ่า preset ของ วี เอส ซี โอ แบบแท้นะครับ แล้วก็ลงผ่านเครื่องเต็มๆ ซึ่งเจ้าเนี้ยเจ้า วี เอส ซี โอ เขาจะแถมในส่วน Color Profile มาให้ ซึ่งผมจะชอบเจ้า Color Profile สี่ร้อย เอช บวก มากนะครับ แล้วก็กดปุ๊บ อ่า Process เห็นไหมฮะ เนี่ยภาพก็จะออกมาแนวนี้นะครับ ซึ่งมันจะดีกว่าในส่วนของ Adobe Standard นะครับ แต่ว่าจริงๆจะใช้ Adobe Standard ก็ได้นะครับ ถ้าใช้ Adobe Standard เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องไปปรับในส่วนของ Basic อีกรอบหนึ่งให้ภาพมันดูมืดลง ดูมีคอนทราสต์มากขึ้นอีกก็ได้นะครับ แต่ผมง่ายนะครับ ผมเลือกโปรไฟล์ สี่ร้อย เอช ภาพก็จะดูกลมกล่อมนะครับ เป็นสไตล์ที่ผมชอบเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการปรับแต่งค่ารูป street Akuma นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสอนดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ มีตรงไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ในเพจผมเลยนะครับผม ผมก็จะอธิบายจะตอบเป็นข้อๆไปถ้าผมสามารถตอบได้ ถ้าเรื่องไหนผมตอบไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ